ดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ มาค่ะทุกท่าน ทานข้าวค่ะ ลาบหมู ลาบหมูกับข้าวมะลิ ปีเมื่อกี้นี้นะคะทุกคน เป็นมื้อแรกของแม่น้องนะ เพิ่งได้ไปสีข้าวมาค่ะ ผักเราก็หลากหลายหลายอย่างค่ะทุกคน มีพลูคาวด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะกินเร็วหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะไปอนามัยนะคะ เราก็ยังไม่ได้ตากผ้านะคะทุกคน ก็เลยจะกินไวหน่อยนะคะ ขอบคุณพี่ต้นหลิว ขอบคุณพี่ชัยค่ะ ขอบคุณค่ะ ทานข้าวเด้อ ข้าวเช้าค่ะ กุ้งสดขอบคุณค่ะ ข้าวมะลิใหม่ เพิ่งได้ไปสีมาเมื่อวานค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ พลูคาว คุณมาวิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาวินด้วยค่ะ วันนี้ลาบไม่ได้ทำเองนะคะ บ่าวกวางขอบคุณค่ะ แอบกุ้งสดได้ค่ะ ได้เลย พี่สาวลูกพี่ลูกน้องเอามาให้นะคะทุกคน เพราะว่าเสร็จแล้วนี่ก็จะเตรียมตัวจะไปอนามัยนะคะทุกคน ผัดกะเพราหมูเหรอ ลาบหมูค่ะ ลาบหมู มีพริกสดซอยใส่ด้วย ดูพี่ยูทำกับแม่น้องสิ ดวงตาหายหมดหมุนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นพลูคาวค่ะทุกคน ขอบคุณคุณมาวินด้วยนะคะ สวัสดีน้องบ่าวกวาง ช่วงนี้บ้านป่วยกันเยอะ อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ จากพี่สุรชัยนะคะ ใช่ อากาศนี่ก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะทุกคน พลูคาว มีหลายอย่างนะในเนี้ย ยอดมะระก็มี ยอดมะระแม่น้องเองทุกคน แล้วก็ใบบัวบกก็มี มาแป๊บหนึ่ง พี่วัน ขอบคุณพี่วันค่ะ แม่น้องก็ไม่มีคลิปลงเลย ทั้งสองบ้านค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ทานข้าวด้วยกันเด้อ ตอนแรกว่าจะอาบน้ำอาบท่าก่อน แต่คิดไปก็กินข้าวก่อนดีกว่าเนาะ พลูคาวงามมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ดู คุณสุขสา กินข้าวเด้อ ลาบหมู ลาบหมู เช้านี้ลาบหมูค่ะ พร้อมกับผักจุๆ ค่ะทุกคน พี่เหนือ ขอบคุณพี่เหนือจ้า แม่น้องก็ไม่ช้อนกลางแต่อย่างใดนะทุกคน กินคนเดียวค่ะทุกคนค่ะ อยู่บ้านคนเดียวตอนเนี้ย เพราะว่าน้องเลไปโรงเรียนแล้วค่ะ ขอบคุณพี่เหนือด้วย ได้อ่านคอมเมนต์ที่พี่ๆ ทักทายกันต้องขออภัยเด้อ ยอดมะระ เมื่อกี้แม่น้องเก็บผักให้คุณยายอะ แล้วเห็นแล้วยอดตำลึงอะทุกคน โอ้ งามงาม แล้วก็ยอดอวบๆ เดี๋ยววันหลังค่อยเก็บ ลาบพี่สาวทำก็อร่อยนะเนี่ย ทานคนเดียวนะคะทุกคน ก็จะไม่ได้ช้อนกลางช้อนอะไรเนาะทุกคนเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยเสียงน้ำด้วย เพราะว่าแม่น้องซักผ้ามาแล้ว พอเปิดน้ำใช้แล้ว จังหวะดึงน้ำพอดีอะทุกคน ขอบคุณค่ะ คุณรวีวัน คืออะไรครับ ทานข้าวกับลาบหมูค่ะ แล้วก็เป็นมื้อแรกของปีเมื่อกี้นะที่เราเสร็จนาข้าว เพิ่งจะได้ทานข้าวหอมมะลิค่ะทุกคนเนี่ย เพิ่งไปสีมาเมื่อวาน นี่ แม่น้องเพิ่งได้ทาน <laughs> เพิ่งได้ไปสีมาเนาะแล้วเราก็ช่วงตอนนั้นเราก็มัวแต่อพยพอะไรด้วยนะทุกคน ข้าวสองกระสอบ ตั้งไว้นอกบ้านโรงรถ เพิ่งได้เอาไปสีเมื่อวานทุกคนจ๋า ขอบคุณนะคะ คุณรวีวัน ขอบคุณค่ะทุกท่าน ใครมีอะไรทำก็แอบแอบไว้ได้นะคะทุกคน อันนี้คือพี่สาวเอามาให้ด้วย เมื่อวานกินตำถั่ว เก็บยอดมะระนี่แหละให้พี่สาว แล้วผักมันเยอะเนาะ วางเต็มถาดนะทุกคน แล้วมันอยู่ด้านล่าง พี่สาวเลยไม่ได้กินก็เลยเนี่ยได้มากินกับลาบหมูซะเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ต้นริ้วเด้อ ช่วงนี้นี่บ้านแม่น้องมีอะไรพังๆเยอะ เลยเดี๋ยวไปอนามัยเสร็จก็ ว่าจะไปร้านของใช้บ้าน เขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์นะคะทุกคน อุปกรณ์สร้างบ้านอย่างเงี้ยที่คือเรามีอะไรพังเยอะอะทุกคน ก็เลยจะไปส่งเขาอะไรเขาด้วย วันนี้ก็จะยุ่งอีกวันหนึ่ง ขอบคุณนะคะ เช้านี้ก็จะพาพี่สาวเขาไปอนามัย กินน้ำแน่พี่จี้มาเด้อ มาค่ะ มาค่ะ ทุกท่านด้วยเนาะพี่จี้ด้วยทุกท่านเลย ลาบหมูไม่รู้ว่า ทุกท่านกินข้าวเช้ากันแล้วหรือยัง บางท่านก็ชอบทานสายๆอะไรอย่างเงี้ย มาเด้อแม่น้องได้ลาบหมูเด้อ อาจจะมืดย้อนหรือเปล่า ว่าไหม ผักหลายอย่างมาก ถ้าคุณยายน้องเลอยู่ตรงนี้ คุณยายน้องเลก็จะมีว่าเรานิดนึงนะ เพราะว่ากินกับผักหลายอย่างเกิน <laughs> แต่จะประมาณนี้นะทุกคน ปั๊มหยุดทำงานละ ปั๊มแม่น้องก็มีปัญหาตอนเนี้ย แต่ตอนนี้ก็คือให้ช่างเขามาปิด เขาเรียกปิดเทปปิดอะไรเนี่ย พอได้ใช้ไปก่อนทุกคน วันนี้ก็จะไปแวะไปที่ร้านเขา เพื่อให้เขามาดู เพื่อไปปรึกษาเขาด้วยอะไรเงี้ย ยังไม่ได้ทานข้าวเลยแม่น้อง หิวเพิ่งเสร็จงานจ้า โอ้ หาอะไรทานด้วยค่ะพี่ต้นหลิว พี่ยังอยู่ตลาดยังไม่ได้กลับบ้านเลย ที่คนขยัน มีแต่คนขยันทั้งนั้นเลย สงสัยมีแต่แม่น้องนี่แหละ ตอนนี้ก็ยังไม่ตากผ้าด้วยนะทุกคนแม่น้องซักผ้ามือเอาไว้อะ ซักผ้ามือแช่น้ำยาเสร็จแม่น้องก็มากินข้าว โอ้ไปรดผักเมื่อกี้แล้วก็มากินข้าว พี่สาวเขาบอกว่าเขาตื่นสาย ทำได้น่ะ โอ้ยพี่สุรชัยขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อ น้องก็ได้ไปถึงบ้างไม่ถึงบ้าง น้องก็ขออภัยนะคะ เดี๋ยวแม่น้องถ่ายรูปก่อน ใครให้ก็ถ่ายรูปถ่ายรูปก็ไม่ได้ลงสักทีทุกคนเอ้ย ขอถ่ายรูปก่อน เพราะว่าแคปไม่ได้นะ แคปไม่ได้เพราะว่า เอาง่ายๆเลย โทรศัพท์แม่น้องอะปุ่มมันหายหมด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สุรชัยจ้า ขอบคุณมากมายเลยแม่น้องก็ถึงบ้านพี่ตุ๊กบ้างไม่ถึงบ้างน้องขออภัยเด้อ ขออภัยมากๆเลย หลายๆท่านเลยแหละ เหมือนพี่มาพี่อะไรใครหลายๆท่านก็มาให้แม่น้องค่ะแม่น้องก็นะเกรงใจนะคะทุกคนเราก็แบบบางทีเราก็นี่เนี่ยเหนื่อยวิ่งเหมือนกันนะคะบางทีตื่นมากลางดึกนอนไม่หลับอ่ะก็ไม่หลับเพราะว่าเรามาเอาเข้าบ้านนู้นบ้านนี้นี่แหละทุกคนจ๋าขอบคุณมากๆนะคะพี่สุรชัย พี่วีขอบคุณค่ะ สามารถ <laughs> Morning morning กินข้าว เมื่อคืนได้ไลฟ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สามารถอะแต่เช้ามาไม่เห็นเนี่ย เพราะว่าเครื่องแม่น้องก็ชาร์จก็ไม่ค่อยขึ้นด้วยทุกคน อยู่ดีๆกลางดึกก็หมุน ตื่นมาก็ไม่รู้ก็อ้าวหมุน ชมคลิปยาวๆเขาอะเจ๊พรขอบคุณค่ะ บิ๊กนอนนาอร่อย ข้าวมะลิข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่บางคนเขากินจนจะหมดเล้าอยู่แล้ว หมดยุ้งอยู่แล้วแม่น้องเพิ่งได้ไปสีเมื่อวานทุกคน พี่บัว พี่บัวขอบคุณค่ะอุ้ยใช่ไหมอะเดี๋ยวนะอ๋อใช่ใช่พี่บัวขอบคุณค่ะ วันนี้รีบนะเนี่ย น้องเจ๊พลอยน้องสาวสามารถ คุณสารจากพี่สุรชัยนะคะ เมื่อวานตอนแรกตอนเช้าว่าจะทำงานบ้าน แต่พี่สาวเขาชวนไป เอาพัดลมเอาอะไรไปที่บ้านใหม่ของเขานะ แล้วก็เหมือนจะให้เราช่วยทำงานบ้านของเขาแหละแม่น้องก็เลยหยุดงานตัวเอง อ่านไม่ทัน อ่านให้ทันเถอะ เขาหิวนอน อ๋อ เขาหิวนอน เจ๊เจ๊ขอบคุณ ขอบคุณ ไปนอนเจ๊ไปนอน <laughs> ปกติ เจ๊ต้องไล่แม่น้องไปนอนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปนอนไปนอน แล้วแม่น้องก็เลยไม่ได้ทำงานบ้านตัวเองนะช่วงเช้าเมื่อวานอะแม่น้องก็ไปพอไปแล้วน้ำแกมันใช้ไม่ได้ พี่บิ๊กจากจีนะคะ ขอบคุณพี่บัวด้วยนะคะ พี่บัวขอบคุณค่ะ ทีเนี้ย พอไปก็สรุปได้แค่กวาดนะ ไม่มีน้ำถูนะคะทุกคน เลยอยู่งองแงงงองแงงพอใกล้เที่ยงกลับมาบ้าน มาตำถั่วตำอะไรทานกันนะ แล้วก็มานั่งคุยกันนี่แหละ เราก็เลยไม่ได้งานตัวเอง จนประมาณบ่ายสองกว่ากับบ่ายสามแหละ <laughs> ทำงานบ้านตัวเอง ปกติต้องไล่น้องไปนอน ใช่ใช่ หัวเราะจากเจ ปกติเจต้องไล่น้องไปนอนนะ แต่วันนี้เจมาเจแบบง่วงนอน นี่เราจะกินลาบหมดแล้วเลยเหรอเนี่ย มันเยอะแล้วเนี่ย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ <laughs> แตงเต็มปาก แม่น้องมีผักหลากหลายมากค่ะทุกคน เมื่อกี้ไปรดผักมา จะเก็บผักมาอีกนะ ก็เลยบอกโอ้โห ผักที่แบบ เก็บมาแล้วกินตำแตงเมื่อวานก็ยังมีอีกเยอะอะไรเงี้ย จะเก็บ จะเก็บ ขอบคุณค่ะ ต้องขออภัยพี่ๆนะคะ ทุกคน บางท่านอ่ะแม่น้องก็ไม่ได้เห็นหน้าไลฟ์อ่ะทุกคน ก็ไม่ได้ บางทีก็คลิปก่อนๆนู่นๆอ่ะ ก็มัวแต่ไปกลับให้อ่ะ ทุกคนไปตอบคอมเมนต์แล้วก็กลับให้อ่ะ ก็นู่นอ่ะ บ้านน้องเลอ่ะ คอมเมนต์พี่ๆที่ค้างอยู่อ่ะ ยาวเหยียดเลยทุกคนจ๋า เวลาเห็นไม่รู้ว่าจะชื่นใจหรือจะเศร้าใจดี เพราะว่าตามไม่ทัน เพราะว่าเอาง่ายๆอ่ะ เราก็วิ่งหน้าไลฟ์อ่ะทุกคนเนาะด้วยอ่ะ พอเราวิ่งหน้าไลฟ์ด้วยแล้วเราก็ พอไปเห็นคอมเมนต์อ่ะ นั่นแหละ เราก็แบบ ต้องไปกดใจต้องไปตอบกลับ มีประโยชน์กินไปกินผักเยอะๆจากพี่จีจ้าจ้า ขอบคุณคุณยายว่าจ้า ขอบคุณนะจ้าทุกคนจ้า พูดเล่นเยอะเลยเนาะ เปล่าหรอก ทุกคนก็ทำให้แม่น้องยิ้มได้มีความสุขแหละทุกคน ไม่งั้นเราก็คงแบบไม่อยู่กับตรงนี้ได้นานขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะ ไม่ต้องคิดมาก ทำได้เท่าที่ เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละจากพี่จี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ ต้องขออภัยนะ ไม่ต้องแบบ บางวันอะบ้านน้องเลอะ แทบไม่ได้ไปหน้าไลฟ์ใครเลย หรือบางทีที่เห็นแม่น้องเอาบ้านน้องเลไปอะก็คือว่า เหมือนเรากำลังจะกลับไป เหมือนเราตอบ คอมเมนต์เขาอะกดใจแล้วตอบคอมเมนต์แล้วแม่น้องอะจะไปดูคลิปเขา แล้วแม่น้องเห็นเขาไลฟ์สดอย่างเงี้ยมันก็ไปอย่างเงี้ย พอดูเขาจบแม่น้องก็กลับมา ไปดูคลิปเขาอย่างเงี้ยทุกคน แม่น้องก็เลยไม่รู้ว่า เฮ้ยแม่น้องทำแต่ว่ามันมีคอมเมนต์อ่ะเนาะเขามาดูของเราอ่ะ พี่เตือนใจ ขอบคุณพี่เตือนใจจ้ากินข้าวเด้อกินข้าวขอโทษที่ไม่ทักเป็นรายบุคคลจากยายวาด ได้หมดเนาะ ได้หมด ทุกท่านสวัสดี บัวขอทักทายรวมนะจ๊ะ โอเดอร์จ้านะคะจากพี่ บัวค่ะ ขออภัยเด้อแบบว่า โอ้โห ทุกคน เจง่วงนอน สามารถ อันนี้ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้านะคะ ช่วงนี้งดงดหน่อยหน่อยเพราะว่าไม่ไหวแล้วทุกคนนะช่วงเมื่อกี้ก็แสบท้องเยอะ แต่เนี่ยในลาบเนี่ย พี่สาวเขาใส่เป็นพริกแบบ ลูกโดดซอยอะทุกคนแบบเนี้ย เยอะมาก มีตังดูมีตังมาอีกแล้วเนี่ยแม่น้องยังไม่ถึงบ้านมีตัง <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนค่ะ ไปบ้านแล้วเราเวียงงานเยอะอะพอเราไปแล้วเราก็แบบ ยังไงอะเราก็แอบอะทุกคน ขอบคุณยายอิงออน ขอบคุณแม่เอื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายอือหือขอบคุณค่ะ นิสา thank you ค่ะนิสา ขอบคุณค่ะ หายไอแล้วเหรอ ดีขึ้นอยู่สามารถแต่ก็ขอกขอกแข็งๆอ่ะ แต่2 คืนแล้วที่ไม่ไอ แต่ว่าตื่นเช้ามาตอนเช้าอ่ะจะไอ แต่อาการแสบท้องอ่ะแม่น้องซื้อยามากินที่แบบว่ากรดไหลย้อนแล้วก็จุก จุกเขาเรียกอะไรอ่ะ นั่นแหละ จุกอ่ะแม่น้องซื้อมากินเนี่ย ตอนนี้ก็เมื่อคืนตื่นมากลางดึกประมาณตี 3กว่าก็ไม่ได้ปวดแสบ ใช่ ตอนนี้ก็คือกินข้าวเสร็จก็คือจะกินเลยอะไรเงี้ยแบบ ขอบคุณนะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ รู้ อร่อยขนาดไหนดูกินหมดเลยอ่ะ แม่น้องไม่ได้ทำเองนะ พี่สาวลูกพี่ลูกน้องเอามาให้ค่ะ จนนี้แกกลับมาอยู่บ้าน ก็วันนี้ก็เลยเนี่ย กินข้าวเสร็จอาบน้ำกินยากินน้ำอาบน้ำแล้วแม่น้องก็จะตากผ้าหน่อยที่ซักมือไว้ แล้วก็จะพาแกไปอนามัยค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ในบ้านแม่น้องอ่ะ หลายอย่างมันพังทุกคน แล้วแม่น้องก็จะไปในอำเภอด้วย ทำตามที่กุ้งบอกเปล่า <laughs> ยัง ไม่มีเวลาคิดว่าจะนั่นแหละ เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง แค่จะตัดคลิปอะที่แบบมีอยู่คลิปหนึ่งอะก็ยังไม่มีเวลา คุณท็อปคุณท็อปให้ฟ้าหมดใจ คุณท็อปให้ฟ้าหมดใจคุณค่ะ กินข้าว โอ้ กินข้าวหมดแล้วเหลือหน่อยนึงเนี่ยอุ้ยเสียดายจังเลยนี่ข้าวมะลินะทุกคนข้าวมะลิใหม่นะ แต่กว่าเราจะได้กินข้าวใหม่นี่ตอนนี้ก็จะเกือบจะเข้าเดือนที่สองกินกับน้ำพริกกินน้ำพริกกับผักเยอะๆอร่อยนะคะ ใช่ค่ะ ผักอย่างเยอะเลย ตอนแรก <laughs> ทุกคน ผักอะในถุงนี้นะ คือว่ามีกระเฉดกระถินด้วยนะเมื่อคืนกินกับน้ำพริกแล้วก็ละลายปลากระป๋องใส่ไปด้วยอร่อยมาก ทุกคนเข้ากันมาก แต่คราวเนี้ย อยู่ในถุง ตอนแรกแม่น้องก็จะแค่แบบ อย่างเงี้ย แล้วก็กินกับลาบอ่ะ โดยที่ขึ้นไลฟ์แบบเนี้ยนะทุกคนวางเงี้ยแม่น้องเกรงใจ กลัวจะแบบว่าดราม่าว่า โอ้โห เธอก็กินจากถุงเลยเนาะอะไรประมาณเนี้ย ใส่ถ้วยใส่จานใส่อะไรบ้างก็ดีนะ อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยอ่ะจะใส่จานละกัน เมื่อวานกินกับขนมจีน ภูเก็ตเผ็ดมากกินไม่ไหวโอ้โหนั่นแหละ เผ็ดเผ็ดเยอะๆก็ระวังด้วยเนาะบางทีถ้ารู้ว่าเผ็ดมากๆเนี่ยบางทีแบบเขาไม่ได้ออกอาการณเวลานั้นนะทุกคน แม่น้องเนี่ยก็แสบท้องประตูแม่น้องปิดนะทุกคนแม่น้องก็แสบท้องมากๆเลยนะคะ ทุกคนแบบหลายวันหลายคืนน่ะ คือแบบข้ามวันข้ามคืนเลยนะ ซื้อแบบกาวิคอนอะไรมากินก็แบบมันก็ทุเลาไปแหละ ตอนนี้ก็คือแม่น้องกินมา แม่น้องไปร้านค้าแล้วก็ซื้อยามา แล้วก็กินแบบว่าแก้จุกที่ว่ากรดไหลย้อนอะทุกคนก็ดีขึ้น ใช่เจหืมใช่เจ อ๋อ อยากได้ประแจใช่ไหมแป๊บนึงค่ะ ใส่เจใช่ไหมได้ได้แม่น้องไม่ได้ห่วงค่ะ ทุกคนเนาะแต่บางทีแม่น้องก็คือไม่ได้ใส่เพิ่มไปมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย ส่วนมากแล้วนะก็แต่บางท่านก็มาแบบว่าตั้งใจจะมาเติมหลังคาให้บ้านอื่นด้วยอะไรแบบนี้ ขอบคุณมากนะคะ แม่น้องไปไม่ถึงไม่ทันพี่ๆไม่ถึงหน้าไลฟ์หรือว่าไปดูคลิปนานช้าก็ต้องขอโทษ ขออภัยเป็นอย่างมากนะทุกคนนะ คือเราก็อยากไปหมดอ่ะ พี่ซีพี่ซี <laughs> พี่ตัวเล็ก พี่ตัวเล็กขอบคุณค่ะ พี่สีก็ขึ้นไลฟ์ดึกไปแล้วนะแม่น้องทุกวันนี้แม่น้องก็เข้านอนเร็วแล้วนะคะ ทุกคน แต่เมื่อคืนก็ไม่ใช่ว่าเร็วมาก เมื่อคืนก็แบบตกไป4 ทุ่มกว่าเหมือนกันเพราะว่าน้องเลอ่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวนี้จะเข้าไวหน่อยค่ะทุกคน เพราะว่าร่างกายก็ไม่ค่อยดี แล้วก็อยากพาลูกนอนไวด้วย ส่วนมากแล้วก็จะอยู่ตอนบ้านยายวาดแล้วก็บ้านของพี่มินตรานะคะ แล้วก็จะเริ่มละ เริ่มกดบ้านนู้นบ้านนั้นเพื่อที่จะแบบ แอบจอดไว้แบบเหมือนชมคลิปมาแล้วก็จะนอนแล้วอะไรเป็นนี้ค่ะ ทักรวมสวัสดีค่ะได้ใครรวมจอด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 เอาแม่น้องก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะพี่พี่คะ อย่าเดินไปไกลนะ เดี๋ยวลงไลฟ์ค่ะพี่เหนือขอบคุณหลายๆค่ะ มาวินขอบคุณมากค่ะ ยังไม่ถึงบ้านไหนขึ้นไลฟ์สดโอ้ยฉันไปบ้านนี้ทำไมเขาไม่มาอะไรเงี้ย รอก่อนเด้อทุกคน เพราะว่าแม่น้องเวลาออกไปข้างนอกด้วยยิ่งยากเลยทุกคน แล้ววันนี้ก็ ไปอนามัยแล้วก็จะไปร้านที่แบบว่าเราจะให้เขามาดูเหมือนเป็นที่ปรึกษา ให้เราอะเรื่องปั๊มอะทุกคนตอนนี้ปั๊มก็คือแบบเหมือนรั่วเหมือนอะไรไปด้วยอะทุกคนแล้วมันไม่อยากปล่อยไว้กลัวมันจะลามไปเยอะ วันนั้นก็ไม่สามารถใช้น้ำได้ด้วยนะ ก็ปิดเลยนะ เพราะว่ามันกระจายลุงการขอบคุณลุงการค่ะพี่ต้นหลิวบ๊ายบายค่ะลุงการขอบคุณค่ะขอบคุณพี่วันขอบคุณเจ๊พรนิสากุ้งสด พี่สุรชัยสามารถ มีตังพี่จี โอ้ยใครอีกเนาะเจเจ ใครอีกอ่ะลืมซะละลืมซะละ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคนค่ะคุณท็อปด้วยคุณท็อปคุณท็อป ขอบคุณคุณท็อปเด้อคุณท็อปฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยเด้อไม่รู้ว่าแม่น้องตามคุณท็อปไปแล้วหรือยังเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวแม่น้องขอเตรียมตัวก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปอนามัยนะคะทุกคน คือไม่อยากคิดไปก่อนเยอะๆมันจะปวดหัวนะคะทุกคนจะค่อยๆทำไปเพราะว่าเหลือผ้าที่ยังไม่ตากด้วยยายวาดขอบคุณค่ะเจ๊พรขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคน คุณยายบุญแม่น้องเลจะรีบไปไหนแม่น้องจะ รีบอาบน้ำเตรียมตัวจะกินยาจะไปอนามัยค่ะ พาพี่สาวไปแต่เราก็ถือว่าได้ไป แม่น้องก็ไอด้วยไงแม่น้องก็จะหาหมอด้วยใช่แล้วตอนกลับมาถ้าเขาพี่สาวเขาจะไปนวดนะ แต่ถ้าไม่มีนวดของวันนี้ให้อะไรเงี้ยก็จะ เพราะว่าแม่น้องจะออกไปในตัวอำเภอค่ะไปถามไถ่เหมือน ที่เราซื้อของ เข้ามาแล้วเรามาใช้งานอย่างเงี้ยแหละแล้วมันแบบ มันนานเข้าแล้วอ่ะมันอาจจะมีอะไรเสื่อมไปอะไรไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็อยากปรึกษาเขาด้วยแล้วมีอะไรที่เปลี่ยน ได้แล้วก็ อยากปรึกษาเขาเรื่องล้าง เครื่องกรองด้วยอะไรด้วยหลายอย่างอะค่ะทุกคนขอให้หายไวๆจากคุณยายบุญค่ะแต่ก็ถือว่าแบบมันดีขึ้นมากมันไม่ค่อยไอเยอะแต่ช่วงเช้ามันจะไออะค่ะ ติดตามหลังบ้านครับจากคุณท็อปขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนาะทุกคนเนาะขอบคุณมากๆเลย ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะทุกคนเฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า ไปแล้วนะคะ เรียกขอบคุณตอนหลัง ไม่มีชื่อใครก็ขออภัยด้วยเนาะคุณสุขสันต์ด้วยเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะบายบ๊ายบายเจอกันเจอกันค่ะ ขอบคุณพี่ตัวเล็กค่ะ บ๊ายบายจ้า ไปแล้วนะจ๊ะ เสียใจบุญไปหลังบ้านให้ค่ะ อะไรเนาะเสียใจอะไรเนาะคุณยาย บุญไปแล้วบ๊ายบายพี่พีบ๊ายบายไปแล้วนะคะ ยายบ้านบ๊ายบาย